โคตรอภิมหากาพย์ carry เลี้ยงเดี่ยว
เดี๋ยวอะไรคือ carry เลี้ยงเดี่ยว
ผมเป็นยอนที่ต้องสู้ชีวิตขนาดในป้อมมันไม่ใช่
รับ M16 ไป
safe zone
อ๋อ กู get และโดน roam ทิ้งสินะ
อีหนูกาลีมันตามรังควานกูตั้งแต่ป้อมแรกยันป้อมสองน้ำตาจีไหล
เดี๋ยวนะ แล้ว roam มึงไปทำบ้าอะไรตรงนั้นวะน่ะพี่มาไต่เขียด
ด้วยความที่ว่าเราเป็น carry เลี้ยงเดี่ยวเราต้องทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีเงินแม้กระทั่งลาดชาวบ้าน
ใครอยู่ในผม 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 เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ตกต่ำนะเราน่ะ
เอานะ carry สู้ชีวิตเดี๋ยวกูไปไม้ทองคำแล้วเนี่ย
มึงจะไปทำซากอะไร
ผมเป็น carry ที่ต้องสู้ชีวิตต้องวิ่งหาตังค์ต้องวิ่งเติมไฟ
ตัดภาพมาที่ roam ของมึงสิ มันไปพอดรักอะไรกับม้าวะน่ะ ใครในผม
ผมต้องเป็นหัวหอกในการขึ้นป้อมในการทำ damage โดยที่ปราศจาก
โอ้ ย
roam คอยเลี้ยงคอยดูแลโอ้โหในที่สุดมันก็มาสักทีน้ำตากูจิไหลถึงในใจกูจะรู้ทั้งรู้ว่ามึงตั้งใจจะมาลาด
มาแล้ว ฉันละเกลียดเด็กเซนส์ดีแบบเธอจริง
ฉันจะทำทุกอย่างฉันจะทำทุกวิธีทางเพื่อให้ฉันรวยขึ้นแม้กระทั่งการลาดเพื่อนก็ตาม
โอ้ no
โอ้โห ไม่ทงไม่ถามสุขภาพผมสักคำ
เอานะอย่างน้อยได้สู้ชีวิตก็สู้แม่งเต็มที่เลยละกันมาสิวะฟอร์เรนชีวิตนี้กูไม่เหลืออะไรอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งกันไปเลย
เฮ้ย เอ๊ะใครนอนตายตรงนั้นวะน่ะเฮ้ยใครอยู่ในผมใครเนี่ย บ้าอะไรวะน่ะ
ผมยังจำความแค้นนั้นได้ดีสิ่งที่กาลีทำกับผมตอนต้นเกมผมจะเอาคืนมันนี่ไงกาลี ต่อไหมล่ะ ก็ต่อกันเลยสิครับ
โอ้โหชีวิตมันโคตรน่าสงสารเลยเว้ย
ใครในผม
แล้วโลมันทำบ้าอะไรอยู่วะน่ะ
ใครในผม ใครอยู่ในผมใครอยู่ในผมลาใครอยู่ในผมใครอยู่ในผมลา
อ้าวหายไปไหนตัวหนึ่งวะน่ะ
แล้วก็ชนะแบบสู้ชีวิตทั้งเกมมันไม่เดินกับกูเลยเศร้าเศร้า
support ไม่ใช่ safe zone
สู้ชีวิตขนาดนี้เหรียญเงิน carry ก็ต้องมาแล้วป้าครับว้าว